ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับอัปเดตล่าสุด รีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร โดรนและเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบอากาศยานไร้คนขับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในแวดวงกลาโหม นั่นก็คือ Wing Loong 3 โดรนโจมตีรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2025 ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของจีนในด้านเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับหรือ UCAV ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ของสงครามยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยและอาวุธที่ทรงพลัง Wing Loong 3 เป็นสมาชิกใหม่ของตระกูล Wing Loong ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงจากบริษัท AVIC หรือ Aviation Industry Corporation of China โดรนลำนี้มีความสามารถในการบินระยะไกลที่ระดับความสูงสูง มีบทบาทหลากหลายทั้งในภารกิจลาดตระเวนตรวจการและการโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำ จุดเด่นสำคัญที่ทำให้ Wing Loong 3 แตกต่างจากรุ่นก่อนคือระยะการปฏิบัติการที่เพิ่มขึ้น น้ำหนักบรรทุกที่มากขึ้น และระบบเซ็นเซอร์ที่ล้ำสมัยทำให้โดรนลำนี้เป็นแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูง รองรับทั้งภารกิจทางทหารและด้านข่าวกรองที่หลากหลาย ตัวเครื่องออกแบบด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเน้นหลักอากาศพลศาสตร์แบบล่องหน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจระยะไกล รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมกับขีดความสามารถในการบินต่อเนื่องได้นานถึง 40 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับลักษณะภารกิจ ซึ่งถือว่าสำคัญอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวนชายแดน เฝ้าระวังทางทะเลและการโจมตีระยะไกลช่วยให้ครอบคลุมพื้นที่กว้างโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง หรือสนับสนุนจากภาคพื้นดินบ่อยครั้ง ในด้านสเปค Wing Loong 3 มีระยะปีกประมาณ 20 เมตร ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ให้ประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดี และสามารถบินในระดับความสูงได้อย่างยอดเยี่ยม ระดับเพดานบินปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 15,000 เมตร ทำให้สามารถบินเหนือระบบป้องกันภัยทางอากาศจากภาคพื้นส่วนใหญ่ เพิ่มโอกาสในการอยู่รอดและขยายขีดความสามารถในการตรวจการจากที่สูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกประการของ Wing Loong 3 คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลาย โดรนลำนี้สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ดอกระเบิดนำวิถีและอาวุธโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำได้หลายประเภท นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจการที่ทันสมัย ทั้งกล้องตรวจจับด้วยแสงและอินฟราเรด เรดาร์สังเคราะห์ภาพ และระบบข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้ Wing Loong 3 สามารถตรวจจับเป้าหมายสอดแนมพื้นที่และเก็บข้อมูลข่าวกรองได้อย่างแม่นยำ Wing Loong 3 รุ่นปี 2025 นี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อกองทัพจีนเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงตลาดส่งออกด้วยหลายประเทศที่ต้องการยกระดับศักยภาพทางทหารในราคาที่เข้าถึงได้ ต่างให้ความสนใจใน UCAV รุ่นนี้ด้วยคุณสมบัติที่รวมเอาระยะบินไกล น้ำหนักบรรทุกมาก เซ็นเซอร์ล้ำสมัย และราคาที่แข่งขันได้ทำให้ Wing Loong 3 เป็นคู่แข่งที่น่าจับตาในตลาดโดรนระดับโลก โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีทางทหารจากฝั่งตะวันตกได้ ท่ามกลางแนวโน้มที่กองทัพทั่วโลกหันมาใช้ระบบไร้คนขับมากขึ้น โดรนอย่าง Wing Loong 3 จะมีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งยุคใหม่ ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำโดยลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบินทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญของกองทัพยุคปัจจุบัน รุ่นปี 2025 นี้เป็นตัวอย่างชัดเจนที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีโดรนและความมุ่งมั่นของประเทศต่างๆ ที่ลงทุนในแพลตฟอร์มไร้คนขับเพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ หากคุณต้องการอัปเดตเกี่ยวกับรีวิว สเปค และข้อมูลเชิงลึกของโดรนเครื่องบินขับไล่และเทคโนโลยีทางทหารล่าสุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวใหม่ๆ